สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้าที่สดใสของวันนี้ก็แลบลิ้นใส่ซันแต่เช้าเลยนะจะเสียฟูเนี่ยแมวที่บ้านก็จะมีความสุขหน่อยๆเพราะได้ลงมาแล่นเล่นอยู่ข้างล่างค่ะแต่ข้างบนก็ยังแล่นอยู่การเดินการวิ่งของเขานั้นก็ค่อนข้างสง่าผ่าเผยเนี่ยจะเสียไปเดินมาก็รู้นะเนี่ยว่าจะทะเลาะกันหรือเปล่าเดินไม่ทันแล้วถึงฉันเลยท้อใจเดินกลับไปและไม่รู้ระหว่างสองตัวนี้ใครกลัวใครพอมีแต่ตัวกางเกงขาตัวนึงก็หาเรื่องเกงตัวนึงก็พร้อมเดินหาเขาเจ้าแมวขี้สงสัยค่ะเห็นแม่สันตากสิ้นอยู่ก็อยากดูว่าเออเขาทำอะไรจริงๆอ่ะแกเดินไปดูก็จบเลยนะไอ้ก็จะเหนื่อยหน่อยก็เลยตั้งใจจะนั่งพักแต่เสี่ยฟูก็มากวนโอ้ยไม่นั่งแล้วก็ได้ว่าแล้วก็พากันเดินเข้าไปนู้นในม่องดังไผ่แล้วขี้มันมงขี้มันมองก็ติดโตมาแล้วบัดทีนี้ค่ะก็อยากจะจับแมวทุกตัวมาโซให้ทุกคนได้เห็นว่าหน้าตาเป็นอย่างไรแต่มีแค่เขาตัวเดียวเท่านั้นค่ะที่ยอมเราเป็นไงล่อใช่ไหมความชัดระดับ Full เอช ดี ไม่มีค่ะในกล้องฉันนะชอบชอบจับแก้มชอบจับท้องคือหน้าตาตัวเขาคือนุ่มนิ่มมากเสี่ยฟูของเราผู้ที่ชอบกินอาหารเกือบทุกอย่างเออลืมบอกไปเลยแมวบ้านเรานะค่อนข้างตื่นคนนะเอ้าหลับเหรอโอ้ยแล้วก็หลับได้ทุกที่เนาะขนาดกวนก็ยังหลับได้หัวนี้ขมำไปกับเตียงเลยนะเออเหมือนแมวพักผ่อนน้อยนะช่วงนี้ทำงานหนักใช่ไหมล่ะก็คือแม่เหมือน beauty blogger เลยกลัวเห็นแมวไม่ชัดเพราะว่ามันไม่โฟกัสไงรถห้างประจำบ้านที่พาเราไปหากินซื้อไอเขาก็ซอบนะทุกคนเขาชอบขึ้นไปนั่งไปนอนยังมีขายใช้รถรุ่นนี้อยู่ไหมทุกคนคือรถยิ่งเก่าค่าซ่อมยิ่งแพงล่าสุดนี่คือแปดร้อยบาทยังได้ต้องเสียเงินซ่อมอีกอยู่นะเนี่ยสภาพรถแบบนี้คือมีพรบนะวันนี้ไม่รู้อะไรเข้าซิงแมวนอนอยู่บนบ้านหมดทุกตัวเลยดูอันนี้ก็เคียงข้างกันนอนที่ประจำของพวกเขาและดูนี่นะคะทุกคนค่ะที่สองตัวนี้ก็นอนอยู่ตรงนี้เที่ยงนี้ก็กินข้าวกับตำมะฮุงแมวก็วนเวียนมาค่ะโดยเฉพาะเจ้าเสียฟูซันนั้นตำมะฮุงก็อยากกินน้ำคอยตำเสร็จเที่ยงกินเสร็จบ่ายสองก็ไม่เกินจริงมาค่ะทุกคนค่ะห้าโมงเย็นเราจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศบ้านในยามแลงซึ่งหลายคนสว่าเออบรรยากาศบ้านดีขนาดเลยอะดีจนรู้สึกท้อแท้ใจอะก็จะมีกกมากระทินเอาไว้กินกับตำมะฮุงคืออยากรู้ไม่อยากรู้แต่ก็อยากจะบอกเดี๋ยวจะมาบอกคลิปหน้านะว่าทำไมถึงท้อแท้ใจมาเจอเสี่ยวอายค่ะนั่งอยู่ตัวเดียวโดดๆเลยเพื่อนเขาหายไปไหนหมดอายเดี๋ยวนี้น้องๆไม่พาไปด้วยนะเพราะว่าดีดเกินไปส่วนเขียวๆข้างหลังเสี่ยวอายนั่นก็คือผักบุ้งค่ะเป็นอาหารโปรดไก่และบางครั้งเสี่ยวอายก็ไปแอบกินด้วยเห็นนางอยู่ตัวเดียวก็เลยจะพานางไปด้วยก็ว่าป้าป้าก็คือความยากลำบากอะเนาะคือมือเดียวดูสิแมวก็จะตกโทรศัพท์ก็จะตกไม่ได้โฟกัสอะไรเลยกะว่าจะให้นางมาเดินเล่นข้างหลังบ้านพอมาวางปุ๊บเท่านั้นแหละนอนชักดิ้นชักงอเลยไม่ได้เป็นอะไรนะคะทุกคนค่ะพอดีว่าคันหลังเกาไม่ถึง ลาไปกับการคันหลังของเสี่ยวอายนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย